เลือกตั้งนายกเมืองพัทยานี่ยังไม่จบใช่ไหมคุณเก่ง
โอ้โฮ นึกว่าจะไม่มีอะไร แต่ว่ามีอะไรทำให้ต้องมีการ
ครับผม
มีการเพิ่มเติมนิดหน่อย
ครับผม
อา
ก็มีการสั่งให้เลือกตั้งใหม่สองหน่วยนะครับสำหรับในส่วนของนายกเมืองพัทยานะครับซึ่งก็จะเลือกตั้งกันในวันที่
สองหน่วย
สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับก็จะเอาคะแนนที่ว่าจัดเลือกตั้งใหม่เนี่ยไปรวมกับคะแนนเดิมของหน่วยที่มีการรับรองเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
อืม ครับ ก็มีอยู่ สอง หน่วยนะฮะ เลือกตั้ง สอง เขต
ครับ
ก็มีเขตเลือกตั้งที่ หนึ่ง หน่วยเลือกตั้งที่ สอง แล้วก็เขตเลือกตั้งที่ สี่ หน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบ นั่นเองครับพี่ต้น
ครับนี่วันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับเลือกตั้งใหม่
ครับ
ในส่วนของนายกนะครับส่วนสมาชิกเนี่ยก็ไม่ต้องเลือกใหม่
อืม
นะครับก็มีปัญหาในเรื่องของบัตรเขย่งใช่ไหมฮะคือก่อนหน้านั้นเนี่ยไอ้วันเลือกตั้งเนี่ยหลายท่านก็ลุ้นว่าเออเลือกตั้งวันเดียวกับผู้ว่ากรุงเทพ
ครับ อืม
ผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยสามสี่ทุ่มมีการประกาศผลออกมาแล้ว
ครับ
แต่ว่าเลือกตั้งพัทยาเอ๊ะทำไมดึกดื่นแล้วก็ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนจนมาทราบกันว่ามีสองหน่วยที่มีปัญหาในเรื่องของบัตรเขย่ง
อา ครับ อา
มีบัตรขาดไปมีบัตรเกินนะฮะแต่ว่าเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย
ครับ ให้เลือกตั้งใหม่เลย
กกต.ก็จัดการให้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับก็
สองหน่วย
รออีกนิดนึงนะคือถ้าไปดูผลเมื่อตอนวันเลือกตั้งใหญ่เนี่ยคุณปรเมศนะฮะก็ได้คะแนนสูงสุด
อืม หมายเลขหนึ่งนะ
หมายเลขหนึ่งนะก็ชนะอันดับสองคือคุณสินชัยเนี่ยชนะไปประมาณพันกว่าคะแนน
อืม ครับ โอ้
เกือบเกือบสองพัน
ครับ
ทีนี้ต้องมาดูว่าสองหน่วยที่เลือกใหม่เนี่ยมีคนมีสิทธิ์กี่คน
อืม
จะมีผลกับคะแนนรวมหรือไม่อย่างไรหรือเปล่า
อืม
เนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวต้องมาลุ้นกัน
ครับ
นะครับก็สิบสองมิถุนายนนี้นะครับก็สองหน่วยนับคะแนนแป๊บเดียวเชื่อว่าประมาณสักทุ่มหนึ่งก็น่าจะรู้แล้วก็เอาไปรวมกับคะแนนเดิมที่วันเลือกตั้งใหญ่
อืม อืม
ก็จะได้ทราบกันชัดเจนแล้ว
ก็จะมีการรายงานข่าวจากทีมงานของ เอ็น บี ที ด้วย
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นะครับก็ลุ้นกันนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่สำคัญพัทยานี่เรียกว่าระดับโลกนะ
อืม ใช่
เพราะว่าคนจะรู้จักเยอะมาก
เป็น เป็นเป้าหมายของนักท่องเที่ยวเลย
ครับผมอ่าก็มาลุ้นกันนะครับสำหรับการเลือกตั้งใหม่สองหน่วยสำหรับนายกเมืองพัทยานะครับ
อืม ครับ